สิบสอง สิงหามาบรรจบ น้อมคำรบแด่องค์พระทรงศรี พระบรมราชินีนาถราชชนนี พระกรณียกิจสภากาชาดไทย ทรงช่วยเหลือบรรเทาทุกข์สุขพูนเพิ่ม ทรงริเริ่มศิลปาชีพร่วมสมัย ราษฎร์ทั่วหล้าหลอมรวมร้อยดวงใจ ถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางบุษดีสุวรรณรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต
เพ็ญกระจ่างกลางฟ้าพโยมบน สสิธรเยี่ยมยนเวหนหาว หยาดน้ำทิพย์การุณวับจับแสงพราว สุขสกาวดุจดาราเด่นล่าไกล สิริดลเฉลิมพระชนมพรรษา สิริบุญญาพระบารมีศรีสมัย เทวาสวัสดิ์จรัสพรมงคลชัย มิ่งขวัญไทยไพบูลย์สถิตตราบนิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสรัญญาเพชรยวน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา
ผองพระศกกราบบังคมบรมนาถ เบื้องพระบาทพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย น้อมจิตภักดิ์ด้วยรักยิ่งกว่าสิ่งใด แม่ฟ้าไทยเด่นสง่าสมบารมี ขอถวายอาเสรวาทราชยศ เป็นบาทบทพระพรชัยพิไลศรี จากเหล่าข้าพระบาทราชธานี ขอเอกองค์ราชชนนีทรงปรีดา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายปิยวัฒน์พรชัยยา อธิบดีอัยการสำนักงานคดีแรงงานภาคแปด พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานคดีแรงงานภาคแปด สำนักงานอัยการจังหวัดภูเก็ต และสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงล่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาของพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวงศพัฒน์วัชนะจำนง ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคหนึ่ง ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงกระบี่ พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมในศาลแขวงกระบี่
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่วมบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุล ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม พร้อมด้วยข้าราชการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม
สุภศรีที่ สิบสอง สิงหมาศ ไทยทั้งชาติเทิดพระคุณอุ่นเกษี สมเด็จพระราชินีนาถราชชนนี พระพันปีศรีแผ่นดินงามถิ่นไทย เย็นศิระพระบารมีพรีเพื่อราช ปลุกศิลปศาสตร์ชาติสยามงามผ่องใส ครบ เก้าสิบสาม พระพรรษาเกลือกฟ้าไกล น้อมเทิดไทยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอดิศักดิ์ชัชเวช ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้สอง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากร สถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้สอง
เฉลิมพระเกียรติ ราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงฉลองชนมงคลสมัย พระมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทองป้องปกไทย แผ่กิ่งใบเย็นทั่วหล้าเพราะพระบารมี ทรงเป็นพระพันปีหลวงแห่งปวงราช เดินตามรอยพระยุคลบาททั่วถิ่นที่ พระจริยวัตรงดงามคุณความดี พระราชกรณีล้นเหลือเพื่อปวงประชา วโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบอัญเชิญเทพทุกทิศา อำนวยพรพระราชชนนีเปรมปรีดา ไทยทั่วหล้าเทิดเหนือเกล้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางณัฐยาพรเสวตานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
พระกรุณาประชาไทยในทุกถิ่น พระเมตตาไม่รู้สิ้นทุกแห่งหน ทรงพลิกฟื้นภูมิปัญญาสู่สากล ทรงเกื้อกูลปวงชนพ้นทุกภัย พระปรีชาสามารถทั้งศาสตร์ศิลป์ เสริมแผ่นดินให้เรืองรองผ่องไสว หัตถกรรมเลิศล้ำงามวิไล ผ้าไหมไทยทรงสรรสร้างทางประชา ทั้งพื้นป่าแหล่งน้ำลำเนาไพร ท้องทะเลกว้างไกลทรงรักษา พระบรมราชชนนีศรีพาลา พระบุญญาปกเกล้าเหล่านิกร น้อมคุณพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล เฉลิมพระชนเชิญเทวาสโมสร บันดาลดลจตุรพิธพิสิทธิพร นิรันดรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายจีรพงษ์ตรงฤทธินาม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนราธิวาส ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอม และข้าราชการศาลยุติธรรมในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต
อศิรวาทบาทบงพระทรงศรี คราดิถีมีพระชนมงคลสมัย วันเฉลิมเจิมจรัสเพียงฉัตรชัย ล่มโพไทยไทยทุกเผ่าเหล่านิกร เปรียบมารดอนอาทรห่วงปวงประชา พระเมตตาดังทาราในคาร้อน ลดวิโยคโศกเศร้าบรรเทาทรขอยอกรเหนือเสียนเกล้าบันดาลดล ขอเดชะพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล สุภมงคลกุศลฤทธิ์ทุกทิศาร่วมอวยชัยพระเกษมเปรมปรีดา ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
พระปรีชา ก้องสากล ล้นการุณ ทรงค้ำจุน หนุนแผ่นดิน ทุกถิ่นฐาน สร้างอาชีพ พัฒนาพระราชทาน ทุกโครงการทรงงานเพื่อเกื้อผองชน พระพันปีหลวงดวงใจชาติราษฎร พระอาทรนำเปรมปรีทวีผล เฉลิมพระชนมพรรษาน้อมกมล เทพดานดล พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุวัฒน์ สวรัน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดภูเก็ต ข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดภูเก็ต
ลุ สิบสอง สิงหาคมบังคมบาท พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระสกนิกรน้อมใจไทยทุกดวง ประทับทรวงอภิวันอัญชุลี ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยาม ทรงงดงามพระจริยวัตรสวัสดิ์ศรี ทรงบุญญาสมสง่าพระบารมี ราชเปรมปรีเกษมสุขทุกคืนวัน มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ขอเทวาอำนวยชัยพระมิ่งขวัญ จตุรพิธพรประเสริฐเลิศอนันต์ นิจนิรันดร์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวอุทัยวรรณทรัพย์สุนทรกุล นายกสมาคมสตรีภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมสตรีภูเก็ต
พระกรุณาประชาไทยในทุกถิ่น พระเมตตาไม่รู้สิ้นทุกแห่งหน ทรงพลิกฟื้นภูมิปัญญาสู่สากล ทรงเกื้อกูลปวงชนพ้นทุกภัย พระปรีชาสามารถทั้งศาสตร์ศิลป์ เสริมแผ่นดินให้เรืองรองผ่องไสว หัตถกรรมเลิศล้ำงามวิไล ผ้าไหมไทยทรงสรรสร้างทางประชา ทั้งผืนป่าแหล่งน้ำลำเนาไพร ท้องทะเลกว้างไกลทรงรักษา พระบรมราชชนนีศรีพารา พระบุญญาปกเกล้าเหล่านิกร น้อมคุณพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล เฉลิมพระชนเชิญเทวาสโมสร บันดาลดลจตุรพิธพิสิทธิพร นิรันดรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางณัฐกัญญาแสงโพ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและสมาชิก
ทะทรงเป็นเช่นแสงแห่งจันฉาย ทอประกายพร่างพรมห่มผืนหล้า สร้างความสุขร่มเย็นไทยประชา เกินพรรณนากล่าวถ้อยมาร้อยเรียง เฉลิมชนพระชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงวอนเทพไทยได้แซ่เสียง คำพรเลิศเพลิดแพร้วแก้วสำเนียง ประคองเคียงถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางประพิษสุทธสุนทรางกุล ประธานนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลรัศดา พร้อมด้วยตัวแทนนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลรัศดา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษาสุภมงคล อิ่มกมลเปรมจิตนิมิตหมาย ลุสิบสองสิงหาคมพิลมใจ ทุกทวยไทยทำนงมั่นกตัญญูตา ขอบุญบันอันน้อมในพระไตรรัตน์ ขออำนาจแห่งคำสัตย์ประภัสสร ดลสวัสดิ์พระวัสสาสถาพร เป็นมิ่งฝันประสบนิกร ยิ่งยืนนาน พระสง่าเพิดแพ้วแก้วนาลี พระทรงมีเมตตาธรรมนำกุศล พระเกียรติก้องเกรียงไกรในสากล อวยบันดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชุมพลตันประดิษฐ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเชิงทะเล คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง เทศบาลตำบลเชิงทะเล จังหวัดภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้พระบรมราชชนนีศรีสยาม นามสิริกิติ์ของแผ่นดินถิ่นไทยงาม รุ่งเรืองรามรุ่งล่าศรีสากล ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์บทนิพนธ์ เฉลิมชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ณอภิรักษ์ขิตสมัยเกษมศรี องค์บารมีทรงเปรมปรีศรีสมร ทรงเกริกเกียรติกึกก้องนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธราดลพินิจสัจธรรม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุง ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาสมทบและข้าราชการศาลยุติธรรมในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพังงา
ขอพระแม่ทรงมีพระพลานามัย ขอพระฟื้นจากโรคภัยไร้หม่นหมอง ขอพระเกื้อเปลื้องทุกชนทรงคุ้มครอง ขอพระป้องเหล่าประชาด้วยพระบารมี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมสุขสัมพันธ์ประทีป รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
เฉลิมเกียรติราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวง ฉลองชน มงคลสมัย พระมิ่งขวัญ ล่มโพธิ์ทอง ผ่องอำไพ แผ่กิ่งใบ เย็นทั่วหล้า ด้วยพระบารมี ทะเสด็จเยือนยนชนทั่วถิ่น สืบสานศิลปกรรม ล้ำวิถี พระจริยวัตรงดงามแผ่ความดี พระราชกรณีล้นเหลือเพื่อปวงประชา วโลกาสคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบอัญเชิญเทพทุกทิสา อำนวยพรพระราชชนีเปรมปรีดา ขอพระพลานามัยยิ่งไพบูลย์สำเร็จหวังดังจิตสำฤทธิ์ผล บันดาลดลโลกภัยหายมลายสูญ ประสบสุขประสงค์ใดให้เพิ่มพูน ทวีคูณเกษมสารสำราญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวนิยดาอักนิต อุปนายกสมาคมสตรีจังหวัดกระบี่และคณะ
เพ็ญกระจ่างกลางฟ้าพโยมบน สสิธรเยี่ยมยนเวหนหาว หยาดน้ำทิพย์การุณวับจับแสงพราว สุขสกาวดุจดาราเด่นล่าไกล สิริดลเฉลิมพระชนมพรรษา สิริบุญญาพระบารมีศรีสมัย เทวาสวัสดิ์จรัสพรมงคลชัย มิ่งขวัญไทยไพบูลย์สถิตตราบนิจนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายมนชัยตโนด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ต พร้อมผู้บริหารท่าอากาศยานภูเก็ต บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
เฉลิมเกียรติเสพระราชชนนี องค์มิ่งขวัญจักรีวงศ์ทรงสมัย พระเมตตาท่วมท้นล้นดวงใจ ข้าผองไทยรำลึกในพระกรุณา หลากโครงการ อาทรประชาราษฎร์ทรงเปลืองปราดประจักษ์ชัดเป็นหนักหนา มอบโอกาสฝึกเหล่าช่างศิลปา รักษาป่าคู่แผ่นดินถิ่นแหลมทอง ขอพระองค์ทรงสรานพันปีหลวง ปกเกตปวงประชาเชยไทยทั้งผอง จงจริตดังหวังอไทยปอง คงคันลองคลองใจไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมหมายบุตรมิตร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านควนเกาะจันทร์ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนบ้านควนเกาะจันทร์
ผองพสกกราบบังคมบรมนาถ เบื้องพระบาทพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย น้อมจิตภักดิ์ด้วยรักยิ่งกว่าสิ่งใด แม่ฟ้าไทยเด่นสง่าสมบารมี ขอถวายอาเศียรวาทราชยศ เป็นบาทบทพระพรชัยพิไรศรี จากเหล่าข้าพระบาทราชธานี ขอเอกองค์ราชชนนีทรงปรีดา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายรวมพลเหล่าว่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา และคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา
ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกลิกไกลแผ่ไพศาล พระเมตตาเปี่ยมล้นท้นดวงมาร เกิดจดจานอนันต์กิจทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมทรงดำรงค่า ทั่วแหล่งล่าลือเรื่องเรืองสมัย เหล่าประชาทั้งปวงน้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวิทยาเกตชู ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต พร้อมด้วยผู้บริหารคณะครูบุคลากร และนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต